นี่ในทางจงกรม อาจารย์ก็เดินจงกรมเนี่ยมันก็สั่นต้นไม้อยู่ตรงนี้นี่ สั่นอยู่ปุ๊บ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 ก้อนหินฟาดเลยนะ
อืม ผีน่ะนะ
เหมือนอะไรตายวะ เหมือนกับซากอะไรตาย คล้ายๆกับว่ามันตายแล้วจะตายอีกวะ มันมาหลอกเราเลยนะเราก็เดินจงกรมนี่เลย เหมือนอะไรตาย นี่ตรงนี้พระอาจารย์นอน คือมันบ่มีอย่างนี้ ที่นอนแขวนคดแล้วก็นอนอยู่นี่เลยนะ กระชันกับกระชันอยู่พุ่น แล้วมันจะมีทางลงเลยทางลงไปนี่แหละ ลงไปบิณฑบาตลงไปถึงป่า ตรงนั้นแหละที่จะมีแก้ว ที่เสด็จลงมา แต่ว่าเขาจะทำเป็นกั้นเนี่ยไม้ไผ่กั้นแบบบ่ให้มันเห็นกันแต่ละองค์ก็อยู่แต่ละช่วง
ครับ
จะกั้นกันไม่ให้มองเห็นกัน อยู่ตามถ้ำไปเลย ก็หน้าฝนมันจะเป็นไข้มาลาเรีย มันลึกไป ตรงนั้นแหละตรงนั้นก็ไปนอน ถ้ากลางวันเราไปอยู่นู่นกลางคืนเรามาอยู่นี่ ตรงนี้จะเป็น
โอ้มืดเนาะนี่ขนาดยังไม่มืดแต่เข้ามาตรงนี้มืดตึ๊บ
เพราะมันเป็นต้นไม้ปิดตะกอนนี่โยมต้นไม้นี่มันจะปิดไปหมดเลยมองไม่เห็นดิ มันจะเป็นเถาวัลย์เนี่ยนี่เพิ่นเอาออกได้ ตรงนี้แหละมันจะเป็นถ้ำค้างคาว มันจะมาจับตรงนี้เต็มหมดมืดฟ้าบุรีอาจารย์มาดูเวลาฝนตกนี่ มันจะมาเกาะนี่ มีขี้มันได้นี่ มันจะเต็มปะดิ เขาก็มาขูดเอาละขูดเอาขี้มัน เอาไปใส่ปุ๋ยขี้มัน เกาะ ตรงนี้แหละคล้ายๆตรงนี้แหละ ที่ไม้ที่ว่าอะไรนะ ที่มันใหญ่ๆเลยที่เขาไปทำ หัวคนโอ้โหไม้ไผ่จีน ใหญ่จริงๆนะ โอ้โห ตรงนี้แหละที่แก้วเสด็จระวังหัวด้วยระวัง ข้างล่างก็จะเป็นที่ยึดไว้ จะได้เป็นที่นอน แล้วเดี๋ยวผมก็เดินนี่ทั้งกลางวันกลางคืน เดินกลับไปกลับมา ตรงนี้แหละที่ว่าแก้วเสด็จ มันจะลอยมาจากภูเขาลูกนั้นนะลอยไปแล้วก็มาตรงนี้เลย มาเกือบตรงนี้เลยนะ
อืมโอ้
แล้วคนเขาจะมาชอบมากราบตรงนี้แหละ
เนี่ย
ที่เขาแก้วเสด็จมันจะกิ้งไปกิ้งมากิ้งไปกิ้งมากิ้งไปกิ้งมาเสร็จแล้วมันก็ออกไปนู่นแหละ นี่ที่มันเลื่อมๆไปเลย
อ๋อครับ
แปลกนะเป็นหินหินอย่างนี้
อืม
ระวังหล่นนะ
โอ้แก้วเสด็จมากิ้งแถวนี้จน
มากิ้งอยู่ไหนเนี่ยกิ้งไปกิ้งมาเกือกไปเกือกมาเกือกไปแล้ว ก็เสด็จกลับไปภูเขาลูกนั้น ที่ว่าแก้วเกือกแก้วกิ้ง
อืมแปลกเนาะ ตอนนั้นไอ้แก้วเสด็จมานี่ประมาณวันพระใช่ไหมฮะ
วันพระ15 ค่ำ
15 ค่ำ วันพระใหญ่เนาะ
วันพระใหญ่
อืม
สว่างมองเห็นใบไม้อะไร
เออ
โยมมานอนนี่ก็ได้แล้วแต่จะถ้าเกิดจะเห็น ถ้าจะมานอนนั่งภาวนาตรงนี้ก็ได้ นั่งทั้งวันทั้งคืนเลยก็จะเห็นแก้วเสด็จ ไม่มีใครมาอยู่แล้วอยู่ได้เลย
โอ้กลางวันก็พอว่านะถ้ากลางคืนนี่วังเวงน่าดู <laughs>
ก็ธรรมดาแล้ว เอาคนนั้น
ขนาดกลางวันนะมาคนเดียวนี่
ขนลุกขนชันเลย
ยังขนหัวลุกเลยอ่ะ
โอ้โห มาสัมผัสได้ จิตสัมผัสได้ เป็นบทระบบเป็น บางปีมันจะมีนกมาไข่เลยนะมันมาทำรัง แต่มันชอบดูนก
อืม
มันจะเอาดินโคลนเนี่ยมาทำเป็นรัง ตรงนี้แหละ ตรงนี้มันจะเป็นโพรงเข้าไปมันจะเอาดินโปะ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 ทำเป็นรัง แต่กลางวันเขาห้ามนอนนะ กลางวันนี่ห้ามนอนนอนเฉพาะกลางคืน กลางวันนี่อากาศมันทะลุ มันไม่โปร่งเพราะมันไม่มีลมพัดมันครึ้ม ร่างกายเราไม่ถูกแดดทีนี้ร่างกายเราอ่อนแอ พอร่างกายเราอ่อนแอปุ๊บเราเป็นไข้เจ็บหัวปวดหัว ไปเช็คดูก็เป็นมาลาเรียเลยแหละ มีโยมแถวบ้านลุมเราแต่ก่อนพระอาจารย์ปีมาอยู่ แก เป็นผู้หญิงมีท้องอายุ 3-4 เดือน ทั้งแบบมาลาเรียมันขึ้นสมอง เขาก็ชาวบ้านเขาบอกผีเข้า
อืม
เขาก็ไล่เอาผีปอบเอาหมอผีมาไล่ สุดท้ายมาก็ตาย พอเป็นมาลาเรียมันจะเป็นยังไง ผีที่ไหนจะเข้าผีมาลาเรีย
อืมพอมาถึงตรงนี้สว่างแล้ว
สว่างแล้วเพราะมันไม่มีต้นไม้ดิ แล้วก็นั่งสวดมนต์ห้องสวดมนต์ทุกวันดิมาอยู่นี่เลย
อืม
ทุกวันมีต้นมะขามมันขึ้นแล้วก็จะปิดเลย มันสนุก มันมีเสียงนะตอนอาจารย์มานั่งเสียงเดิน มันจะเป็นทางลงไปเนี่ย 4 ทุ่มเสียงคุยกันเป็นภาษาอะไรเราไม่รู้จักภาษาขอบ
เสียง
มอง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 อะไรวะ4 ทุ่มเลย
อ๋อ พวกมังบดมั้ง
นั่นแหละพวกนั่นแหละที่เขาเอาของมาเก็บไว้นะ
อ๋อพวกพี่มาเฝ้าทรัพย์อะนะ
เนี่ยเราก็4 ทุ่มแล้วจะมีใครมาแล้ววะแล้วอีกสักหนึ่งเราจะตื่นมา พอคิดอย่างนั้นแหละ แฮมแต่เราจนสะดุ้งเลย
เออ
แฮมเอ้า เปิดมุ้งดูไม่มีใครใช้ไฟแล้วโอ้ขนลุกฟู่เลยนี่แหละพระอาจารย์ชอบมาแกะหินตอนที่มันนะ มันกระเทาะออกง่ายๆเลยทีนี้
อืม
ถ้าอยู่ในวัดเราอยู่พระอาจารย์แกะหมดแล้ว มันจะหลุดมาเรื่อยๆ เห็นอย่างนี้นะถ้าเอาน้ำสาดยิ่งหลุดออกมาเยอะๆเลยแหละ ถ้าน้ำสาด นี่เป็นคราบงู
อืมแล้วคาบงู
คราบงูบางทีมันหลุดลงมาตายด้วยงู ตัวเท่าแขนเลยจะมี มันหลุดมาจากหน้าผา มาลาเรียสมัยปีพ.ศ.ไหน30 31 35แต่ก่อนมีมาลาเรียเข้ามาฉีด มันหลุดไปเรื่อยๆหินมันเป็นหินกร่อยหินกรด ถูกน้ำยิ่งหลุดหินอันนี้ถูกน้ำยิ่งหลุด อาจารย์เคยเอาน้ำสาดใส่โอ้หลุดออกคู่ออกคู่ออกคู่ออก เหมือนแต่ก่อน
เดินลอดหน้าผาแบบนี้นึกถึงไอ้ ผาแต้ม
บอกโอ้น่าจะมีรูปภาพประวัติศาสตร์เนาะแล้วน่า
ครับ ครับ มันคล้ายๆกับผาแต้มเลยครับแบบนี้ครับแต่ผาแต้มนี่เดินไปทะลุได้ฮะ
บอก
เดินไม่ต้องย้อนกลับได้
น่าจะทำแล้วเขียนอันนี้เป็นน่าจะเป็นสลัก
โอ้เราเดินมานี่ครึ่งกิโลได้มั้งพระอาจารย์
โอ้ยกว่าแล้วไปกลับไปกิโลได้ดิ
อันนี้เครื่องมือทำอะไรครับเนี่ย
อันนี้เขากึ่งหัวกดสมัยยุคสมัยแต่ก่อน
เครื่องมือทำอะไรนะ
กึ่งหัวกด
กึ่งหัวกด อ๋อ อืม หน้าผานะ สูงชันมากเลย
เขาไต่ ขึ้นไปเลย ไต่ขึ้นไปเอาพระพุทธรูปเอาของ เน้นไม่เก่งอย่างไร โอ้ไปบิณฑบาตที่ไปกลับนี่ ข้าวครึ่งบาทที่กินไม่อิ่มเลยมันแต่ก่อน สมัยแต่ก่อนเป็นเณรเนาะมันกินอย่างมันก็แซ่บ กินหน่อไม้ต้มหน่อไม้มีทุกวันต้มหน่อไม้กินแจ่วนี่ แซ่บ ไปครับ ผ้าสบงนี่เปียกเครื่องนึงพอได้เปียกเครื่องกระโตพอได้มาก็ต้องเปลี่ยนเพราะมันเป็นป่า มันป่าหยั่งย่างไปตาม เทิงภูเทิงผา มา